โห หอมมากเลยอะ
ตื่นแล้วเหรอครับ ผมว่าจะเข้าไปปลุกคุณอยู่พอดีเลย
ก็กาแฟคุณกับอาหารเช้าหอมอะ ทำผมตื่นเลยนะ
ถึงจะเป็นเมนูง่ายๆอ่ะ แต่ผมรับรองนะครับ อร่อยไม่แพ้ข้าวต้มที่คุณเคยทำให้ผมทานแน่นอน
เรื่องนั้นผมต้องเป็นคนพิสูจน์หรือเปล่า
ก่อนพิสูจน์อ่ะ ขอรางวัลก่อนได้ไหม เมื่อคืนนอนหลับสบายไหมครับ
สบายมากเลยครับ
ถ้าสบายอ่ะ ก็มานอนผมบ่อยๆนะ อร่อยไหมครับ
อร่อยสิครับ หอม หวาน กำลังดีแบบที่ชอบเลยนะ
แล้วก็จูบของผมอะครับ อันไหนหวานกว่ากัน
บุริส สำลักหรอก
โอเค โอเค ผมไม่แกล้งคุณก็ได้ วันนี้คุณไม่ต้องเข้าร้านนะครับ ผมว่า คุณต้องการการพักผ่อน
ครับ
เสร็จแล้วอ่ะ เดี๋ยวผมไปส่งที่บ้านนะ